สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยโทรศัพท์มันเป็นอิหยังบุเมื่อคืนมันถ่ายคลิปบ่ได้
หกซองอ่ะ
เนี่ยมันหน้าแหล่เบิดแล้วซุมื้อนี้
หกซองกับสองมือคนแล้ว
ว่าสิลงคลิปเมื่อคืนถ่ายบ่ได้ก็เด้งออกบ่นั่น
สองมือสามมือคนแล้วหกซองอ่ะล่องกันแล้ว
มันนี่มีอิหยังใหม่ๆ
กินหลุมดิ
มาให้เบิ่ง
โอ้ยหลุมนะ
นั่น
อยู่นี่นะ
ได้ยินข่าวว่า
ซักหลุม
ทรงคือสิเป็นไข้อาการแบบนี้มาสองมื้อ
นอน เคยอยู่ ดินมันตันมาซักหลุมง่ายซักหลุม
แต่ว่าบ่พอ สินอน อีกอย่างหนึ่งคนก็มันเป็นเวลาเนาะแต่ว่ามื้อนี้ตื่นสาย
จุบ จุบจุบลงดินตะลงแล้วจบจบจบลง
ในรอบหลายเดือน ข้อยบ่เคยตื่นสายจักเทื่อ
กูตื่นแต่ตีหนึ่ง
เอานี่ก็ได้เอาอันบ่ซักก็ได้เอา
มันเป็นเรื่องแบบว่าผิดปกติแหมคือนอนไป
บ่ซักก็ได้เอามือจกเอาบ่เอามือจกเอาแต่มันซาเด้เอามือจกเอาแล้วก็ถอดจบจบจบเอามือจกเอาถอดจบจบเลย
เอ้า โดยปกติเราตื่นขึ้นโอ้ยเวลา บ่เกินตีห้า บ่ถึงตีห้าจักเทื่อเดะ
อืม
คือมันสิลุกของมันนี่
เออ
โดยอัตโนมัติแต่ว่าอันนี้ แบบเอ้า
เบอร์ไปเลย
บ่แจ้งขึ้นมาป๊าดกูนอนฮอดแจ้งเนี่ยเทื่อ
แม่นเลย
อืม
แรกแหมที่มาอยู่บ้านแล้วนอนแบบ
แต่มันช้า ช้าช้า
ขนาดนี้
อืม
บัดนี้ลุกขึ้นมา
ช้า เหี่ยว
เป็นแต่มื้อวานนี่อาการรู้สึกว่าเจ้าของเป็นแต่มื้อวานแต่ว่าก็เฮ็ดเวียกมา
แต่ พ่อใหญ่มาถอดซอยก็
มึงเสียกูบ่พ่อใหญ่อ้วนหลงหลง
นั่นได้
แต่
หลงพุ่นน่ะไปเฮียนพ่อใหญ่หมูพุ่นน่ะ
พ่อใหญ่มาถอดซอยเราก็ถอดเราเป็นแต่ว่าพ่อตุบตุบติบติบ
ยามมื้อคืนน่ะ กลับขึ้นมาบ่ทันได้มาฮอดเขาหรือไปอะ
ฮะ พ่อใหญ่วันไหมเราถอดเราเป็นไหม
บัดนี้ก็เลยว่ามื้อนี้สิมาขอ เสนอคำว่าอิหยังก็
เรามาถอดให้โอ้ยมาเพื่อนตื่นอยู่
ผิดกระบูน ภาษาอีสานผิดกระบูน
มันถอดมันแตกเลยมัน
ผิดสำแดง
แตกเลย
ติภาษา
ภาษาไทยคือผิดสำแดง
โอ้ยมันมีเวลาหรอกน้อง
ภาษาลาวคือผิดกระบูน
อาการหนักหัวแล้วก็เป็นคือสิไข้แต่
ตั้งนี่สูบน้ำใส่หน้าอีก
นั่นแหละ
ว่าบ่พอสิล้มหมอนนอนเสื่อบ่พอ
เนี่ย สูบน้ำใส่น้ำบ่มีเลย
สิกินยาแหม
น้ำมันเจ้าเปิดอะไรไปน่ะ
ฝนตกหน้าเขาเต็มทง
บ่แล้ว
แม่สิ
เต็มทาเลยแถวเขตอันนี้บ่มีน้ำเลยว่ะ
เฮ็ดหยัง
ขอลงสานี่เราสิดูดน้ำใส่น้าเนี่ย
เขตทั้งทงเขาน้ำเต็มหมดเลย
โอ้ยเอาเงินมายืมก่อนโลด 2,000 กว่า ค่าแผงนั่น
อืม
ก็ไปกับมันเบิดน้ำก็มาห่างอีกเดะ
โอ้ย
เงินเบิดอีหลีเด้อนี่รอบนี้
เดี๋ยวไปสิ มื้อนี้เราจะไปซื้อเม็ดแข็งมาจากใน แรงกระเพาะ
นั่น
เอา
อันนี้ติ
กิน
เออเขาเฮ็ดแบบนี้แล้วว่าติ
กินเออโลด
ตามรุ่นแล้ว
เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อ ผิดกระบูน
ปาน
ผิดกระบูนนี่แหละ
เก็บเย็นเลยเลยนะ
นี่เขาเอิ้นว่าผลยา
แต่ว่าเขาได้กินหยังเขาก็บ่ฮู้ดอก
ปีเข้าเป็นปีพุ่นเนาะ
เพราะว่ามัน
ตกใจเลยบัดนี้
บ่ได้กินดอกสิ
ผิดแปลก
พ่อใหญ่น้อยพร้อมหมดแล้วบัดนี้
ได้กินจั่งซี้นี่ล่ะก็สิกินอิหยัง
แม่น
อืม
ลาง
ฮะ
กินไป
เที่ยเขาเจ้ากินทางอื่นเขาได้กินมันก็นี่
พอมาให้จักบ่จักซองไง
เขียดอีโม่ก็ผิดเด้อลางคน
เออแบบว่า
ปลากระป๋องก็ผิด
เซาแบบเซาเป็นประจำเดือนแล้วมันอาจจะเป็นอิหยังง่ายๆจั่งซี้ก็บ่
ว้ายคนยาก็แซ่บ คนยาแซ่บบ่ทำบาปเด้อ
นั่นแหละ
จักเพราะว่าเจ้าของ ร่างกายคนเราฮอร์โมนมันก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
อืมมันเข้าไปเรื่อยเด้
ค่อยเบิ่งแดง
อี
ใจไว้
แต้มอีหมิวมันตัวฝน อีหมิวน่ะผิดอัน
เนี่ย
ผิดเป็ดได้กินเป็ด ดีตัวบ่ตาย คอยเดือนเจ้าข่อยเป็นจังไดพะนะ มาฝนให้กันกินตัวมันค่อย
หากแตกออกสิ
ค่อยช่วง
ว่าดิสั่งเอาแล้วในอันลาซาด้ามัน
เรื่องแท้ผิดกับบุญแต่มันกำเด้คน
หอมดี
ว่าที่อัปเดตไหม
แหล่ปื้อ
มันบ่ฮู้เด้หนา
ลาซาด้า
นั่นล่ะ
เออ
มันสั่งบ่ได้
กำหนานี่เลยเด้
หน้ากำนั่นน่ะอี
สั่งแล้วมันก็บ่
เฮ้ย
สมเนาะด่วน
ส่งผู้ใด
หน้าดำเหรอเนี่ย
ที่อยู่มันขึ้นสมุทรปราการ
เออ
บ่เว้าเรื่องว่า
ก็แก้ไขก็บ่ได้
ว่าอีสมมาผิด
อีสม
ติ
ปาน
ปาน ปลาอีหยังก่อปลา
ตัวทอดบ่เพี้ยนกินตั้งหัวก็มาหมด
มันออกลูก
ก๊อปปี้โหลดบ่ได้ว่าเก่ง
แรกเนาะเจ้าว่า
เต้
เออ
กำเข่ากำเข่า
ปลาบึกเหรอวะ
ความจำมันเต็มเหรอโทรศัพท์
บ่แม่นปลาทะเล
ปลาอัน
เต้โอ้
ปลาอัน
เอาหัวไปต้ม
มัน
อีหยัง
ปลากระโห้ติ
ขีดนึงเนาะ
บ่ปลาอีหยังวะ
ปลาอิหยัง
เฒ่าแก่ต้มบัดนี้เอาไม้มันกินมันกิน
จักอีหลีบ่รู้เนาะ อ
ได้ลูก
ก็บุญออกมาห
า
ได้ผัว
อดบ้านนี้ด่วนฝนอย่า
โอ้พอสิได้ดอกเดือนละ
เอ
ให้กินห
6 บาท
อเจ้าว่าหน้ากำหน้า
ากออกก็เศร้าตัว
อื
ดำเข่า
ม
กำเหมือนโดยด่วนสมคันมันมาว่าซั่นน่ะมัน
เอา เห็นอยู่ไสว่า
อืม
ตายแล้วตัวว่า ฉะนั้นมันมียาจังซี่ล่ะ
อยู่ไส
มีค่าจังซี่ล่ะ
3321
ฝนให้กิน
ติด 1.5 ราคา 3บาท
แต่ว่าข่อยเป็นหยังแม่พะนะข่อยเป็น
พะนะว่า สี
ปวดน้ำมันนี่หมู่นี่หมดว่า
่ตัน 4ตันพุ่นน่ะที่เมต้นยาน่ะ
ฝนยากินหากสัตว์จวกจวกออก
อืม
ข่อยขึ้นมาไหมสมแม่
จักอยู่ไสเว้ยลืมเบิ่ง
อืม
บัดนี้
อันนี้ข้อยสิ
อยู่ใน
อี
ซื้อ
เฟซ
วันหน้าติบัดเนี่ยผิดอีหยังได้นอนแพ้กูฝนยาไปกินหากแตกหากแตนปานนั้นก็บ่มีคุณให้กูอี
เป็น
เก้เด้
เขียว
คือบักเป็นบัก
เก้บ่แล่นหาติ
อันบักเกดนี่แหล้วแม่
เกดคือบักกัน
เนาะ
เขาไปหน้าหากแตกหากแตนไม่
เนาะ น่าสิแล่น
บัก
ไงอยู่ข่อยเป็นหยัง
หาเนาะ
คันปลูก
กู
ขายดีเท่า
คันโกยจะว่า
ไป
ไหร่แม่
สิตาย
ฝนยากูไม่ให้กิน
ขาย
อืม
หากออกของกูกูอยู่
เออ ขาย3มื้อหมด
ปานนั้น
อืม
3 มื้อหมดแม่โอ้ขายจะมาขายดีครับ
ก็บ่มีคุณต่อกู
ธรรมดา
เอ้ยกูให้กิน
บ่เพิ่นมี
อันหัวสิกูไว้กินหรอกกูวางสิรถละเขียว
อืม
บ่แม่นเพิ่นมีลูกน้องหลายคน
ผู้ใด
มันหอมดีเนาะ
อีหวานก็ลงเฟซบ่ล่ะอีสมก็ลงเฟซน่ะเอ้า
หากแตก
เห็นว่าโอ้
มันก็ได้ตัวอีน้ำใจในสม
หากแตน
อยากให้
ก็อีหวานได้หลายอ่ะ
อ้ายไปปลูกซอย
ลงเฟซเขาเดียวคนสั่ง
เพิ่นเฮ็ดอยู่ไส
อยู่วังน้ำเขียวหม้องเก่าตัวข่อยนั่น
ตึมแล้วอีหวานอีสมอ่ะ
เรามาอยู่แปลงเก่า
อืม
หูเขาหลาย
ตัวข่อยเรามีคน
อยาก
อืม
ปลูกซอย
ให้ว่าเขียนไป
ฮะ
ให้บอกข่อยก็พออีแปลง
จักไร่
เออ
ผู้ใดสิเบิ่งอยู่พี่
เพิ่นเฮ็ดจักไร่ทางนั้น
เออเอาเดี๋ยว
โอ้เพิ่นเซาเป็นปีปีละ50,000 นั่นน่ะ
ทอดเขาจะเข้าทอดใส่กรอกก่อน้
โอ
ทอดกับ
ใส่กรอกที่ใส่
เนี่ยคือว่าอหย่างไร
บ่มีใส่กรอก
ยัง
ถ่ายรูปบ่
เอาถ่ายรูปไปให้เราเบิ่งแหน่
อืม
บรรยากาศท้องทุ่งนามื้อนี้สิไปโอ้บ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวเดะนี่
ไป ถ่ายรูปไปให้เราเบิ่ง
เปิดเปิดเปิดก่อนเปิดเปิด
อืม
ซื้อปลานิลแล้วก็เหยียบเจียไว้
เปิดแล้วต้องเอาไปถ่ายรูป
อันนี้จะไว้กินนี่หยังเนาะโอ้ย
มื้อเช้าก็เอาเห็ดไปแม่เย็นที่มันสิแกงใส่หยังอีกบุ
เบิ่งเอา
มื้อวานกูสาบ่หน่อไม้มึงจะมาแกง
อืมข้อยว่าสิมากินนำเจ้าอยู่แต่ว่าแม่ใหญ่เต้นสิกินข้าวกับหยังข้อยต้องฟ้าวตั่ว
คือว่ามา
ข้อยเฮ็ดไปเฮ็ดมาข้อยเมื่อยข้อยก็ซะเอาเลยตั่วเรียบร้อย
ไอ้เขียวคือว่ามาเนาะว่า
ก็ข้อย เฮ็ดเวียกหลายอย่าง
เอาโอ้เต่ามื้อแลงเอานางเอาเลขกันค่อยไปปล่อยไปหาเห็ดเมื่อวานได้เต่า
อา
แม่ยี่ที่ว่าลาไปปล่อยอยู่นาเฮาเด้อพ่อนะ
อยู่หม้องจั่งใด
นี่เด้อยู่ในองค์นี่เด้
ฮะ
เอาไปปล่อยนะเฮา
ไส
ในองค์
ได้เลขตัวใด
แม่ไปปล่อยสาหน่อย
นี่ นี่ในสระในองค์นี่น่ะ เออนั่นแหละ
มัน
ไอ้เขียวบักข้อ
เออ
บักข้อ นี่ก็ซื้อมาเมื่อวาน
หวานแซ่บ
ออกมากินอยู่พี่เพียง
มื้อนี้สิไปตลาดก่อนให้ชุมพวงพุ่นน่ะ
ติ
สิไปหาเบี้ยบักแตงก่อน
อืม เอ้าบักแตงน่ะมันได้
นางเอาเลยบางคนก็ได้ดิเขียว
เอาบักเบลได้บ่หันบักเบลได้สาม
อืม
บอกเบลได้ว่าหันก็ได้ย้อนเต้าตัว
ตัวพุ่นเด้อ
ติ
มันเต้าขวมขวมมันทางว่าสิเดือน
ได้ทักได้สามตัวได้ล่างพร้อมบนพร้อมเด้ออันบ่ฮู้จักซื้อ มันซื้อ10 บาท20 บาทนึงเนาะ
ป๊าดมื้อนี้เวลาคือเดินช้าแท้ในการทำคลิปข่อย มันสิกัดข่อยบ่วะ โอ้ย
เด้อ ในหอยมื้อนั้นมื้อวัน ไต่ท้องรถก็มันว้าว่าซั่น
ปล่อยไว้อะติ
เดี๋ยวสิปล่อยมัน เอาเลขกันแม่
ติ ได้ตัวใดวะ
ทาแป้งอะมันแรง
อัน
ติ
ปล่อยแป้งไว้เคลียร์ไปเคลียร์ไปลูกลูกเต้าเต้าพะนะผู้หลานห้องกากกาก
พ่อ
เต้าลูกเต้าพะนะเอาบักกวบมึงเอ้ย
ได้ฮอดไข่หั่น
ไข่นก
นกเป็ด
เป็ด
อยู่หม่องจั่งใด
มันไข่นกเป็ดไข่งูบ่เนี่ยไข่งูสิยาวแม่นบ่
เออ โอ้ย ไข่งูมันสิเป็นจั่งซั้นอยู่ติ คือไข่นกอยู่ติ
นี่แหละ
บ่ หมายถึงว่ามันบ่นิ่มบ่
บ่นิ่มนี่แหละมันแข็งคันตัว แข็งคือไข่
บ่เคยเห็นไข่งู
เนาะ
มันบ่นิ่ม
มันก็สิบ่คือจั่งกะไข่ขี้กะปอมหั่นติ
ยาวเด้แม่นบ่
บ่ มันลางอันบ่นิ่มนี่ลางอันคือกันก็คือไข่นี่เด้ ลางอันแข็ง
ลางเทื่อเขาว่าอยู่เจ้าตัวค่าไข่งูเขาว่า ว่าอีแปงว่านี่ดีห้อยหมูนกเขาว่าสินอนว่าสิแม่นมันขี้อยู่แม่ เห็นเขาเอาไปวาง
โอ้ สิเสียหญ้าเอาหม่องที่มันนั่น
ลองยาน
น้อยๆ
ยานเขาใหม่เพิ่นน่ะ คันมันได้ผลเฮาก็ไปฉีดให้เฮาโลดตัว
มันยา
นี่เพิ่นเอามาอยู่สิ เพิ่นบอกลองแค่สองถังนี่แหละ อากาศมันสิก็บ่อยากลอง
ขี้ร้ายคักเนาะ อันนี่แหม ไฮ่นี่แหม มีแต่หญ้า ไฮ่กลางนี่แหมเขา
นี่เบิ่งให้อีพ่อเป็นไฮ่นี่ เพิ่นยังเขียนสิก็บ่ตายเด้อนี่
โอ้
เจ้าว่า สิให้สิขาดอยู่เด้
มันไถขี้ร้ายคักโพด ไถนาห้าม เบิ่งยามใดก็ขัดหูขัดตา
ไถแม่จะ 8 ที่ 800
เนาะ หาซื้อรถเนาะ คันละ
ออกมาในเขียว
คันละแสนกว่าน่ะ คันน้อยๆน่ะ
นั่นน่ะ เอาออก
ไถแต่นาเจ้าของอยู่นี่ บ่ต้องไปไถทางอื่น
ไถแต่ของ
แสนกว่า เดี๋ยวหาเงินหมานก่อน เอาละค่ะพี่น้อง ได้คลิปหนึ่งแล้ว ฝากกดติดตามนำแน่นะคะ อาการบ่ค่อยดีปานใดอ่ะ สงสัยจะผิดกระบูนพะนะ กินยาแล้ว กลับเข้าบ้านไปหานึ่งปลาแล้วมื้อนี้ ซื้อปลานิลไว้แต่มื้อวาน
เห็นไปก่อน ดังปลาซิวน่ะ
บ่เห็นแล้ว
ต้องถามเบิ่ง เพราะว่าเด็กน้อยมันขี่กลับไปกลับมาอยู่เนี่ย บ่อนอยู่เมื่อคืน
เออ มันก็พากันเล่นอยู่นี่ล่ะ
มันกลับไปกลับมา แต่ว่าดึก
เอา ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ